สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งปลากัดบีบีนะครับ วันนี้ก็จะมาเพาะปลา หน้าหนาวนะครับ ในรังโฟม นี่นะครับ เพาะปลาหน้าหนาวในรังโฟมนะครับ ด้วยกัน7คู่นะครับ7คู่ ในรังนี้ก็มีอยู่4กระป๋องนะครับ ในนี้นะครับ ใน4กระป๋อง ก็จะมี4คู่ แล้วก็ในหลังนี้มี3คู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเทพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะอยู่ในแบนนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อันนี้คือ Red Cop นะครับ Red Cop แล้วก็เป็น Nemo Cop นะครับ Nemo Cop Nemo Cop คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Red Cop นะครับ Red Cop Red Cop 3 <coughs> Red Cop 3คู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เทกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับ ก็จะนำตัวผู้ใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ไปเลยตัวผู้นี่นะครับ ตัวผู้ใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ตัวเมีย เดี๋ยวนำน้ำออกก่อนนะครับ นำน้ำออกก่อน แล้วก็ตัวนี้ส่วนเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียคู่แรก สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ ว่าจะเพาะปลาหน้าหนาวไม่ได้นะครับ เพาะได้นะครับ แต่เพาะในรางโฟมนะครับ อุณหภูมิเขาจะพอดีนะครับ อยู่ในรางโฟมนี้ นี่นะครับ แล้วก็มีกระป๋องนะครับกระป๋องน้ำ5 ลิตรนะ6 ลิตรนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำ ให้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งกระป๋องนะครับแล้วใส่ใบมะยม ฉีกใบหูกวางใส่ไปนะครับ นี่นะครับ เฉพาะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เพาะปลาหน้าหนาวนะครับเพาะปลาหน้าหนาว อากาศที่บ้านก็ค่อนข้างเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดู ลุ้นกันอีกรอบนะครับ ว่า จะได้ไข่ได้ และทุกคู่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะต้องมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อต่อจากคลิปนี้นะครับ ก็จะมาถ่ายให้ดู ว่าได้ ไข่กี่คู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเทคู่สองกันนะเป็นข้อของมีโม่นะครับมีโม่คอปนะครับนี่ครับมีโม่คอป ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ นะครับ เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน เป็นนีโม่คอป นีโม่คอปตัวเมียจะ ไม่ค่อยมีนะครับตัวเมียที่บ้านผมติดน้อยนะครับ ก็จะมีตัวเดียวนะครับ ที่สวยๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวเมีย เป็นนีโม่คอป ก็จะมาเทน้ำในแบนออก แล้วก็จะใส่ตัวเมียไป ก่อนที่จะ นำปลามารัดนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำปลามารัดก็ต้องขุนปลาให้อิ่มก่อนนะครับ ขุนปลาให้อิ่มก่อนภายใน1วันนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่เช้านะครับ ยันประมาณสัก4 โมงนะครับ4 โมงจึงเรา4 โมงเย็นนะครับ เราจึงนำปลามา ลงกระป๋องฟอร์มนะครับ กระป๋องฟอร์มครับหรือกระป๋องเพาะนะครับ นี่ครับ มันก็เป็นกระป๋องฟอร์มปลานะครับ แต่ผมเอามาเพาะปลาก่อน ปกติผมก็ทำแบบนี้นะครับ ก็ผมจะ เทด้วยกัน2คู่ก่อนเนาะ เหลืออีก2คู่เดี๋ยวผม ค่อยเทที่หลังนะครับ ผมลืมนะครับ ที่จะเปิดฝั่งนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับผมเปิดฝั่งนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็มี3คู่นะครับ ฝั่งนี้3คู่ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าผมจะเปิดให้ดู เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้ มี3คู่นะครับ มีดาวมุกทอง มีดาวมุกทองนะครับ3คู่เลย อยู่นี้นะครับ ก็ฝั่งนี้4คู่ เป็นเลดคอป3คู่นะครับ มีโม่คอป1คู่นะครับ ทั้งหมดก็เป็น7คู่นะครับ บนนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่ กังวลว่าเพาะปลาหน้าหนาวไม่ติดนะครับ กังวลว่าเพาะปลาหน้าหนาวไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืม นะครับว่าเรามีรังโฟมอยู่ เราใช้รังโฟมให้เป็นประโยชน์นะครับ น้ำก็จะไม่เย็นมากนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ